เห็ดผึ้งขมค่ะ มีแต่เห็ดเลยค่ะ มีแต่เห็ดทั้งนั้นเลยอ่ะ ปาดเอาจั่งซี้เลยค่ะ มันหลายแฮง เบิ่งปื๊ด อย่าเสียพี่น้องเบิ่งทางนี้เด้อค่ะ มีแต่เห็ดเลยค่ะ เห็ดตับเต่า รอบนี้มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มื้อนี้มาพ้อกันกับเย็นนะคะ ช่วงฝนตกรินๆยามมื้อเช้าอะค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาหาเก็บเห็ดผึ้งขมเห็ดตับเต่านะคะ ดอกแรกเฮาก็พ้อแล้วค่ะ เป็นเห็ดตับเต่าค่ะ นี่ค่ะ อยู่ใกล้ๆกันนี่พี่น้อง แต่ว่ามันดอกบ่ทันใหญ่ มันกำลังเป็นจีอยู่ รอบนี้เอาทันค่ะ ปีนี้ขยัน มาซุมื้อค่ะ มาจอบเบิ่ง เห็ดตับเต่าค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปรวมเห็ดผึ้งกับเห็ดตับเต่าเนาะพี่น้อง บางดอกยังก็บ่ได้ถ่ายเด้ บางดอกยังก็ถ่าย เพราะว่าฝนมันมานะคะ บ่ซั้นเห็ดมันสิเฒ่าถิ่มหมด เห็ดปวกหัวเหลืองค่ะพี่น้อง มีดอกเดียว ตับเต่าค่ะ เห็ดตับเต่า รอบนี้มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย เห็ดตับเต่าค่ะ อยู่ใกล้ๆกันนี่พี่น้อง เห็ดผึ้งค่ะ ผึ้งขมค่ะพี่น้อง ไปแบบเร็วๆเลยนะคะ เพราะว่าเห็ดมันหลายค่ะพี่น้อง คันเห็ดหน่อยก็สิลีลาจักหน่อย <laughs> พี่น้อง เห็นไหมคะ โอ้ย มันเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ มันดอกอวบอยู่ แต่ว่ามันบ่เป็นจุ่ม อันนี้ยังห้อยยังเรียกเอาดอกกันใหญ่ๆ มื้อวานไปอะ มื้อนี้มันก็ใหญ่แล้ว จะว่าสิพาพี่น้องไปทางใดนะคะ เห็ดหลายโพด สิแปลงร่างแล้วค่ะพี่น้อง เป็นทรานส์ฟอร์เมอร์ ฮู้จักป่าหลายก็บ่ดีหรอกค่ะพี่น้อง <laughs> ยามเห็ดมันออกโฮมกันมันก็เป็นจั่งซี้อะค่ะ ยังบ่ทันได้นอนอยู่ ยังปาดออกเลิกๆโลดเด้ค่ะพี่น้อง ยังบ่เสียดายเด้ เพราะว่ายังขี้คร้านไปแต่งอีก ยามมันเฮาล้างแล้วแล้ว มันจะงามนะคะ ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่น้อง เห็ดตับเต่าค่ะ เห็ดผึ้งขมค่ะ ไปแบบเร็วๆเลยค่ะพี่น้อง มันหลายแฮง เดี๋ยวมันสิมืด เพราะยังต้องไปส่งเห็ดให้ลูกค้าค่ะ ยังก็สิกลับมาใหม่ ปาดเอาจั่งซี้เลยค่ะ มันหลายแฮง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะพี่น้อง เอาแต่ดอกให้ลูกค้าเลย คันเป็นไปได้อะ YEN อยากให้พี่น้องมา ลูกค้านะคะ คันเป็นไปได้ ขี่รถมาเอาเองดีกว่าค่ะ ค่าส่งมันแพง เพราะว่าคันส่งธรรมดาน่ะ มันถูก แต่ว่าเห็ดมันสิมีกลิ่นไหมค่ะ มันต้องส่ง อันรถส่งเย็นน่ะ บางคนว่าค่าส่งแพง พี่สั่งไอ้น้ำตา ไอ้จาวตาลเชื่อม ค่าส่ง 50 บาทเองนะ อันนั้นมันเชื่อมค่ะ แต่ว่าเห็ดนี่มันขาดความเย็นบ่ได้เลยค่ะพี่น้อง แม่นเอาถังน้ำแข็งใส่ส่งไปเขาก็บ่รับไหมค่ะ เอาลังโฟมใส่น้ำแข็ง อันไอ้ส่งธรรมดา ส่งแฟลชเขาบ่รับลังโฟมค่ะพี่น้อง เงานี่ไหม ปาดเอาแต่ดอกมันนี่ค่ะ ก็เห็ด มีแต่เห็ดเลยค่ะ มีแต่เห็ดทั้งนั้นเลยอ่ะ มันถืกฝนนะคะพี่น้อง มันก็เลยสีออกน้ำตาลจักหน่อย สีแบบเนี้ยบ่ขม บ่ค่อยขม